มาดิครับ มาดิครับ
Ally has been defeated.
ติ๊กทำไมมึงติ๊กทำไมมึงจะโชว์อีโมจิทำไม มาดิมาดิมาดิทำเป็นกดอีโมจิผมนี่อย่างชอบเลยครับผมไอ้กิจแม่งโชว์จัดอ้าวก็ก็ลุมขนาดนี้ก็ฆ่าไม่ได้อะทำไมอะก็เก่งอะครับ ว้าว ว่ายน้ำลงมาแล้ว มีความผสมผสานในการเป็นเจ้าแม่วาลีรวมถึงกับเทคโนโลยีไปในตัวนะครับสำหรับ Airi skin ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา สิบเอ็ดโมงนี้ครับผม Heavenly Striker นะครับเป็น skin ที่อลังการและสวยสดงดงามแท้นะครับผมสำหรับ skin คู่ลาวิลกับ Airi ตัวนี้นะฮะ ซึ่งการที่เราจะได้รับ skin นี้นะครับผมก็จะต้องมาสุ่มกันนะครับปกติลาวิลเนี่ยจะมีทั้งสุ่มแล้วก็แบบซื้อนะครับแต่สำหรับ Airi นะครับผมรู้สึกว่าต้องสุ่มอย่างเดียวนะครับผมเป็น skin ระดับ mythical นะครับผมสำหรับ Airi skin นี้นะฮะมีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับผมแต่ดูแล้วนะฮะสุ่มสิบครั้งสองร้อยสามสิบเก้าคูปองนะครับผมไม่รู้ว่าอัตรา drop เท่าไหร่เหมือนกันนะฮะโอ้ใช้คูปองเหรอคูปองผมมี สองหมื่น เหรอใช่เหรอนี่คือผมสุ่มฟรีเลยใช่ไหมโอเคนับเป็นจำนวนครั้งละกันนะฮะว่ามันจะต้องสุ่มกี่ครั้งนะครับใช้สองร้อยสามสิบเก้าคูปองเพื่อนสิบครั้งอ๋อไม่ได้ใช้คัมภีร์นะครับผมผมไม่ใช้คัมภีร์นี่บอกเลยว่าเหลือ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 เยอะจัด อันนี้คือผมได้แล้วเหรอ อ๋อผมต้องกดฟรีก่อนหนึ่งครั้งนะฮะโอเคครับถ้าได้มันก็น่าจะมีติ๊กถูกขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผม ครั้งที่สองนะครับ ยังไม่ได้นะฮะครั้งที่สามครับผม ยังไม่ได้นะครับเล่นฟรีได้อีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับเนี่ย ต่อครับ ต่อครับ ยังไม่ได้อีกเลยเนี่ย <laughs> ต่ออีกต่ออีก กดทีละสิบสิบสิบเลยนะฮะเฮ้ยอัตรา drop นี้ยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาอ๋อผมต้องสุ่มแล้วใช้เหรียญวาลีนี่หว่าแล้วก็ถึงจะมาได้ตรงฝั่งด้านขวานะครับผม โอเคต้องใช้เหรียญวาลี นี่เราจะสุ่มเยอะไปเพื่ออะไรกันนี่ อ๋อถ้าเราเก็บเหรียญวาลีครบแล้วเรามาสุ่มด้านขวามันก็จะได้ครบนะครับ ก็คือได้ลิชัวร์เดี๋ยวว่าผมต้องกดเหรียญวาลีห้ารอบถึงจะได้ว่าต้องกดเหรียญวาลีห้ารอบแน่เลยโอเคสุ่มต่อแล้วกันนะครับ กี่ครั้งแล้วครับเนี่ยลืมนับโอ้ my god สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เหรียญครบแล้วกันนะฮะ อือหือนี่ผมดวงซวยหรืออะไรวะเนี่ยทำไมมันสุ่มยากจังวะผมรู้สึกว่ามันแพงมากเลยนะเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้สักทีวะโอ้ my god กี่พันแล้ววะเนี่ย นี่ผมลืมนับนะครับทุกคนแบบเพิ่งตื่นมานะครับอาจจะงงงง่วงๆหน่อยนะโอเคได้ละ ได้อีกเหรียญละ โอเคได้เถอะได้เถอะได้เถอะตัวเนี้ย เออได้แล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปเลยนะครับว่าผมใช้ไปประมาณสี่เหรียญนะครับผมถึงได้ Airi skin นี้มานะส่วนกี่คูปองเดี๋ยวผมให้ทีมงานนับแล้วกันนะรู้สึกว่าหลายพันอยู่นะผมกดสุ่มไปเยอะอยู่นะครับเนี่ยแพงจัดๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ไปชมความสวยงามของ Airi skin ใหม่ Heavenly Striker เลยแล้วกันนะครับ โอ้ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับโอ้โหขี่ขี่ปลาขี่ปลาอย่างเท่ รักน้ำรักปลารัก Airi จัดเลยครับ skin นี้บินด้วยครับผมไม่ได้ธรรมดา เรียกว่าว่ายน้ำอย่างสวยอะครับ skin นี้มีท่าตรงท่าเต้นเอฟเฟกต์อะไรไหมมีด้วยอ๋อฮะอันนี้มันท่าเต้นธรรมดาครับไม่ใช่ท่าเต้นแบบ เอ่อมาพร้อมกับ skin นะครับผมโคตรเท่โคตรเท่
กิจไงตัวจริงเขาไม่ได้ชื่อนี้นะเขาเปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
เฮ้ยเขาพูดอะไรอะ
ก็ไม่รู้
เฮ้ยมันรู้สึกว่าเหมือนมีคนในทีมมีความสงสัยนะครับว่าเราคือตัวจริงหรือตัวปลอมแต่ลิกเตอร์มันขึ้นมาแล้วครับผมรู้สึกว่ามีคนอยากขอลายเซ็นแน่นอน
ชื่อจริงของเขา เฮ้ยใจเย็นนะ
รู้สึกได้เลย
ผมปิงปิง
เออ ผมว่าถ้าผมแหลมผมโดนมันงัดแน่นอนนะครับผมอัพสองแล้วครับผมแบบนี้มันรองัดผมแน่ๆเลย มาไหม เฮ้ยเราก็แค่รู้สึกกังวลไปเองนะครับจริงๆลิกเตอร์ไม่ได้ดักนะครับผม เห็น skin ไม่ชัดว่ะขออีกทีดิ รักน้ำรักปลาจัดขว้างปลาเลยครับผมปกติขว้างดาวรอบนี้ขว้างปลา ระวังนะเจ๊ อ้าวโดนด้วยนั่นน่ะ โหพุ่งสองทีอย่างเท่ครับ แต่เกมนี้เล่นยากเพราะเจอฟอร์เรนนะครับ <laughs> ถ้าเจอฟอร์เรนช่ำๆนี่สู้ยากอยู่นะครับใน Airi เนี่ย แต่เรื่อง split push มันสู้เราไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเจอฟอร์เรนก็ต้องตัดฮิวชิ้นแรกเลยครับผม ของ stat ดีสมุดสามเล่มโหดจริงนั่นมันกายหงิดไม่ใช่กิตงาย
ปิงว่ะเพื่อนใจเย็นนะ
อ่าต้องฟิกออกเลยครับเข้ามาเล่นอะไรกันเลนบนกันเต็มเลยเนี่ยโอ้โหเอฟเฟกต์ warp อย่างเท่ครับผมนี่นักน้ำรักปลาจัดๆเลย ลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กลับบ้านเกียร์กลางแล้วเติม อ่าโดนไปครับ อันแน่มูลาด อันติอย่างใหญ่อย่างใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จริงเอามาสองคิวเติมเกมอย่างไกล โอ้โหไม่ไกลก็ได้ เอาดาวกระจายโดนสองตัวว่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยผมปาดาวโดนนั่นนะ มาดิครับมาดิครับสามคิวแล้วนะครับ เฮ้ยได้นะเนี่ย โอ้โหตาย โดนขอบพอดีครับเมื่อกี้ถ้าไม่โดนสับมูลาดผมเล่นได้อยู่นะ ล่างโดนแล้วเติมก่อนครับข้างบนทิ้งได้ยังไม่ห้านาที โอ้โหไม่ได้แล้วเพื่อนเราน่าจะได้เล่นต่อแฮะ
An ally has been defeated.
อันติแล้วครับ
An enemy has been defeated.
But I won't be beaten.
อันตินี้ออกเลย <laughs> ต่อปะล่ะต่อปะล่ะต่อไหมต่อไหมล่ะ เมื่อกี้ผมก็ต้องจ่ายฟิกนะครับไม่งั้นมันมีโอกาสโดนลำต่อเดี๋ยวตาย อะไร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 นี่มาสองตัวหรือเปล่าเนี่ยนี่ลุมหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวพี่จะแบกน้องๆด้วย skin Airi ใหม่เองนะจ๊ะ
I rise with the moon.
ไอ้ดีครับโอ้โห Airi solo queue ฟอร์เรนมาดิ
The ocean rises.
ห้า kill ครับผม เฮ้ย
Catch that little bird.
ต้องหลบให้ได้แล้วก็ดูดเลือด ถ้าผมหลบสอง skill ได้แล้วก็ตีดูดเลือดส่วน
An enemy has been defeated.
มาดิครับ
Ally has been defeated.
ติ๊กทำไมมึงติ๊กทำไมมึงจะโชว์อีโมจิทำไม มาดิมาดิมาดิทำเป็นกดอีโมจิผมนี่อย่างชอบเลยครับผมไอ้กิจแม่งโชว์จัดอ้าวก็ก็ลุมขนาดนี้ก็ฆ่าไม่ได้อะทำไมอะก็เก่งอะครับ
I rise with the moon.
เป็นไงแล้วผมมีอันตีอยู่ไม่น่าตายหรอก
เฮ้ยปิงจังวะ
The leader of the Cloud Tops is a good marksman. I won't be beaten.
สู้ได้นะสี่ห้าเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยกิตงายจริงนี่หว่า
ต้องต้อง
แต่ผมปิงว่ะ
ต้องถามเลยว่าเนี่ยผมสิบสองนะ skill เล่นสี่ห้ายังไม่ตัวจริงอีกเหรอ
I may soar through the air,
ไม่ใช่ผมผมลมผมผมปิงว่ะขอโทษว่ะผมเดินไม่
but I'll always turn to the
เนี่ย
ได้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไร ได้มันไม่ได้เก่งมากหรอกฝ่ายตรงข้าม
Flowing blade.
ผมขอโทษผมขอโทษเฮ้ยเสือกมาปิงเลยตาสำคัญวะเนี่ยไอดอนเลยเนี่ย
No one harms the
เหี้ยเล่นกับมือหนึ่งเบอร์หนึ่งประเทศเราเนี่ย
The tide moves with me.
เฮ้ย มือหนึ่งประเทศเลยอะไวไป
เออเบอร์หนึ่งเลยผมว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยแก
Your team has destroyed a tower.
คนดังของประเทศ
เอาเปล่าครับตรงกลาง
หาเอ้ยมาปิมาปิงอะไรตานี้วะเต็งเลย
For the sea, My wrath sweeps through everything.
เฮ้ย ออกมา
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Flowing blade.
An enemy has been defeated.
อืมปลาดอกว่าวเลยจ้ะ
Ally has been defeated.
เยอะเต็งว่ะเน็ตเน็ตช่วยกูหน่อยเว้ยตานี้ไม่อยากแพ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย บุญตาเลยเนี่ย ยังไม่
โอ้ ลิกเตอร์บ้านไหนเอาระเบิดมาวะเนี่ย
เฮ้ยยังยังไงถ้าชนะยังไงก็ไม่ต้องเอาไปลง YouTube นะเกมเนี้ยอายเขา
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมมาอัดผมอยากได้
โชว์โชว์กระจอก หลง
ระวังตายนะครับ
For the sea.
ไม่แล้วหลงมาไงผมแค่สองดาวเองนะ
ผมสองดาวเหมือนกันไอดีนี้ไม่เยอะไอดีรีวิว skin อะเอ้ยอย่าโผล่ได้ปะเดี๋ยวผมเนียนเลย
Your team has destroyed a tower.
เริ่มเริ่มเดินได้แล้ว
ถอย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 
Sea will take your body.
มันปิดละ ถอยเลย มาจ้าส ปินไปแล้วนะ
The leader of the Cloud Tops is a good to the sea.
เห็นไหมผมเห็นนะผมเป็นกำแพงอยู่
มุราจะตายแล้ว
An enemy has been defeated.
ลูเมียกดอันตีได้กดเลยนะมันตายเลยนะเนี่ย ถ้าประมาณห้าวิอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันก่อนก็ได้รอมันกด warp อะมุราดนับหนึ่งถึงห้าแล้วกด ulti ลูเมีย
The tide moves with me.
ได้ยินปะวะ โหลได้ยินปะวะกด ulti ตายเลยเนี่ยโหล โอเคไปเปิดไมค์
ไปเดินมันเดินมันไม่ได้วาร์ป ผมไม่ได้เปิดหรอก
อืมใช่นั่นเปิดน่าจะกดอยู่
หาไม่ได้คุยกับเบอร์หนึ่งของประเทศได้ไงวะเฮ้ย
Crashing waves. The deep sea is beautiful.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เดินให้เดินให้
วิ่งยาวครับวิ่งยาวลิกเตอร์มันตามสุดนะระวัง
The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be beaten.
เดี๋ยวบอก ยูทูบไม่ได้เอาสกรีนมาอีกเวรเลย
มาแล้วนี่ เฮ้ย ระวังคาอย่าโผล่มันอยู่พวกนี้
The tide moves with me.
เฮ้ยแครี่มาแล้วแครี่พิมพ์แล้วเนี่ย
Ocean is angry!
อืมมาแล้วเล่นห้าสี่ตั้งนาน
พี่ตามเท่าไหร่วะกู
The deep sea is beautiful.
เดี๋ยวผมไปสปิดเอง ระวังดาร์กก็แล้วกัน ให้ใครเล่นฟาร์มไปก่อนก็ได้ของมันน้อยอะ
My blows fall like ocean waves. I rise with the moon.
ผมโดนละ
Waves!
An enemy has been defeated.
The leader of the Cloud Tops is a good marksman,
ตรง นั้นมีแค่ สองนะ ได้ปะ
but I won't be beaten.
ฟอร์เรนมันกลับมาแล้วอะครับ
วิ่งมา
อ่าใช่ดิอ่าเห็นนะ เห็นนะ
มันไม่เอาหรอกมันรู้
เฮ้ย น่าได้ดาร์กได้ก่อนสักอย่างนะเนี่ยตอนเนี้ย
The deep sea is beautiful.
เฮ้ย แครี่อยู่ล่างอะตีก่อนเลยตีตีก่อนเลยตีก่อนเลยตีก่อนเลย
An ally has been defeated.
For the sea!
ดาว
แย่แล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอาจริงดิ
I rise with the moon.
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว ฆ่ากูนี่ยากอยู่นะ
For the sea!
Your tower has been destroyed.
The ocean needs me!
รอกันกลางรอกันกลางคลิปเข้า
Your tower has been destroyed.
แดงหมดแล้ววะ
The sea will take your body
เฮ้ยมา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 ไวโอไวโอ
into the sea!
ฟิกละมันฟิกแล้วมันฟิกแล้ว
Nothing before the sea!
เจออะไรเจอเจอเจอตังค์ยัง
Flowing blade!
ฟอร์เรนนันตีแล้วฟอร์เรนนันตีแล้ว
เออดี
The sea will take
An enemy has been defeated. Shut down.
หาลิกไม่เจอนะ
เติมไปไม่ไป
Enemy has been defeated.
เฮ้ย ง่วงอ่ะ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  จบได้นะจบได้นะจบได้นะมาดิมาดิมาดิแทงฮะ
เดินไป
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยเดินก็ป้อมตี
Your team has destroyed.
รออะไรผมให้โอกาสกูให้โอกาสมาทั้งเกมแล้วกูเล่นห้าสี่มาสิบนาทีได้มั้ง
ขอโทษนะเน็ต ขอโทษทีเน็ตเน็ตไม่ดี
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับขอโทษ
สุดท้ายเราชนะได้ก็เพราะว่าความสามัคคียังไงล่ะ
จะลงวะเนี่ย จะได้ลงวะเนี่ยจะได้ไปคอยดู
ลงดิกดติดตามกดซับไว้ด้วย
ผมกดตลอดอยู่แล้วจะไปเป็น support อยู่
เออ สุดยอดสุดยอด ให้มันกับสมกับค่าที่ผมแบกคุณเกมนี้หน่อย very good เลย
สุดยอดสุดยอดผมดีใจมากเลยได้เล่นไอดอล
โอ้โหดูดิสกอร์หนึ่งสองสามสี่โคตรเท่
แล้วเน็ตเน็ตหลงมาไงวะเนี่ย เฮ้ยโหผมผมเป็นอย่างนี้ผมยังได้อันดับที่สองอ่ะ
อ่ะก็คาเฟนี่เขาหลุดไปสิบนาทีอ่ะ ก็ได้เหอะ
ถ้าไม่ปิงนะผมหล่อเลยบอกบอกไว้เลย
<laughs>